ชุดบ่กำจูน เอากระถางแย่ไข่มด <laughs> สิเป็นแนวใดเนาะ <laughs> มีไข่บ่โอ้ไข่หลายดิทุกคนเลยยันทนแนวนึง มันเหียโอ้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  ทางเดียวนี่เลย งามปะนะ กำลังสิเป็นแม่เป้ง
อ้าคักเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาหมดหมดหมด คั่ว แม่เป้ง นี่ก็คือแกงไข่มดแดงของเรา
สบายดีเอฟซีทุกคน
อืม เอาสุขสบายดี สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน
ยังไม่กระเด็น
ทางภายในและก็ต่างประเทศ พอๆกันคือเก่าเช่นเคยครับมื้อนี้ เอาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไม่มีอะไรจังเลย
มื้อนี้ก็ออกมา
โอ้ยหมดแรง
ออกมา
วันนี้หมดแรง
ต้อยไข่มดแดงหรือว่าไข่มดส้มภาษาบ้านเฮาก็ได้
วันนี้ หมด
พอดีอากาศมันนั่น ฝนนั่นสิสิ เป็นสีแบบ
ไหนอะ
ครึมๆแน่นะพี่น้องเอ้ยเป็นสีครึมๆแน่
เฮ้ย
ก็เลย โซนสโนออกมา
เอาเนี่ย
อ่าแย่ไข่มดแดง
เอาไหม
ไป มื้อนี้ก็
หมดแรง
มื้อนี้นะ น้องโบนัสมานำอืม ออกมานำ จักสิได้ย้อนหรือบ่ได้
มาหาเกือบเห็น
ฮะ
หาเกือบเห็น
สบายดี
สบายดี ให้ที่ทุกคน
เจ้าไปเพิ่มมื้อนี้
จะไป ไปหาไปหามุดแรง
ฮะ
ไปหามุดแรง
มดแดง เจ้าครูเว้ามีแจง
เราหามุดแรง
มดแดง
อือ
เอาใหม่ดู
มุดแรงแก
มดแดง
มุดแรง
มดแดง
มุดแรง
แดง
แรง
แดง
แรง
<laughs> ถึกแล้ว เอา ไปชิเลอร์แม่เจ้าเดชเชอ
แม่มูดูโกกันนะ
อืม เอา เดี๋ยวจะไปหาเลาะเบิ่งห่างมันก่อนทุกคนเลย
ไปตามมามาทางนี้
อยู่แถวกงไม้นี่ละ ออมมันเถียงนี่ละ
ตอนนี้ บ่าวคำสูนเพิ่นไปตัดไม้ก่อนทุกคนเลย ไปตัดไม้ แย่ไข่มดส้ม นะลูกสาวเพิ่นกะนางโบนัส
ไม่ ไม่เอาไปต้น
<laughs>
เยียบ เยียบ
หัวถ่ายคลิปนี่ คือคืนเป็นพิเศษได้
เฮ้ย
สาวโบนัส
มันมีต้นไปเลยนี่ก็
ต้นไม้เหรอลูก
ต้นไหนน้อยๆ
อืมน้อยๆคือลูกนั่นแหละ
เพื่อจะไปจะจะที่จะที่
เอาลำยาวๆเด้อ มันอยู่สูง
ไม่เอานะนะวันนี้
เนี่ย
มันตกน้ำวันนี้มันตก
บ่นัดออกเด้อ มะขวดกำลังสุกงาม บ่นัดกินบ่มะขวดนะ แล้วแล้วบ่ไปทางเลือบัดนี้
คุณแหละ บอลคุณแหละทุกคนนะปะ ลุย ตามมา
เอาบัดนี้เราได้ไม้แล้วเนาะทุกคน เราก็สิไปหาหางมดแล้วบัดนี้ ให้ทุกคนรอลุ้นนำกันเนาะมื้อนี้ว่าบ่าวคำสูนเพิ่นสิแย่ไข่มดแดงเป็นบ่เด้ เพิ่นว่ายังบ่เคยแย่จักเทื่อใดเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่นว่าเอากระถางแทน <laughs> ชุดบ่าวคำจูน เอากระถางแย่ไข่มด สิเป็นแนวใดเนาะ
โอ้ฮอตจ้ะ
<laughs>
ขึ้นฮอตจ้ะวะ อุ้ยอุ้ย
เฮ็ดเพิ่นนะกระถางบินได้
โอ้เฮ้ เฮ้เยอะเลย
ขา ขาขึ้นยังจำนี้ขาลงสิจำเลย <laughs> เห็นเลย อันนี้บ่
ไม้ยาวหด
เอานี่บ่ แต่อินะพากันยันไม้นะมันสั้นพอทุกคนเลย ยันมันบ่ถึงบัดนี้เพิ่นว่าไม้ยาวเพิ่นว่า มีไข่บ่เด้ เห็นหังมันแล้วก็ยังมาลุ้นอีกได้ทุกคนเลยบ่มันมีไข่บ่ เพื่อสิหาหังมันเห็นกะ โอ้ขี้งอกระถางตกใช่หัว <laughs> มั่นใจบ่บัดนี้
ลองเบิ้ง
มั่นใจบ่ว่าได้ <laughs>
เห็นไหม
อืมเพิ่นว่าเพิ่นสูงอยู่แล้วทุกคนเอ้ยบ่ต้องใช้ไม้ยาวปานใดก็ได้เพิ่นว่ามั่นใจ <laughs> ในตัวเอง อืม มีไข่บ่โอ้ไข่หลายดิทุกคนเอ้ย ยันเท่าแนวนึง มันเหี่ยโอ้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  อยากให้ทุกคนได้เห็นนำกันเลยแต่ว่ากล้องของเรามันบ่แจ้งตอนนี้นะ
อู้ไข่มัน
ป้าไข่มัน
ไข่โอ้ยคน
สะอ่อนแฮงอะลี
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเล่า โอ้
ว้า เฮ้ยเอาเอายับมาอีกจังหน่อยยับมาอีกเออ
โอ้
ตอนที่แรกนะเพิ่นเราจะขึ้นกกไม้ไปแย่ โอ้อัน แม่โบนัสกับว่ารถเช้าขึ้นไปฮันจะก็ตกก่อนอ้ายตกเหียเบิด
โอ้ย
สะอ่อนเด้ หังเดียว ได้เกือบถ้วยจังหันพุ่นละทุกคน โอ้มดแดงบ่ครบบ่เนาะนำมาเบิ่งตาม
อ้าเฮ้บ่นะ
ตามดินเด้อ
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตามดิน
เอาเด้อ
เอาลงมาเบิ่งก่อนตอนนี้ตอนนี้ <laughs>
เออ ดูนะฮัน
โอ้มีแต่แม่เป้งในหลายเติบ ทอกใส่กระสอบเลยมดมันจังบ่ใต้ ได้จังเบิ่งลูกนี่มาคนมาเบิ่งก่อนมาไปไปไป อย่ามันมด
โอ้ทุกคน
อืม
อ๋อข้างเดียว
ทางเดียวนี่นี่
โอ้
งามปะนะ กำลังสิเป็นแม่เป้ง
อ้าคักเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาหมดหมดหมด ไปไว้
ฮะ
นี่เอาออกมาใส่
สองห้างนี่พอดีก้อยแล้วเนี่ย โอ้ มันเฮกอะ หลายนะทุกคนแต่ว่ากระยามัน มันยังสีแม้มันยังสีขับขึ้นดิฮะ
นี่ก็มัดไว้ก่อนนะทุกคนเพื่อบ่ให้แม่มันออกมาคบเฮา อัน
เดี๋ยว
แย่ไข่มดนี่นะ เราต้องแย่ตอนอากาศเย็นเพราะว่าอากาศร้อนมันครบนี่บอกเลยอยู่บ่ได้
นี่ก็เจ็บคือเดียวฮะ
อ้าลุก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 
ฮัน ฮัน ฮัน
นางบ่นั่นเพิ่นช้อยยังบ่ได้ดอกมื้อนี้ <laughs> ช้อยตัวเองก็บ่ได้แล้ว
เอา ห่างมันเท้าแง่ไปแล้วทุกคน ยังห่างนี่ ห่างนี่อยู่กกย่างห่างนี่ โอ้อยู่บนมืดขนาดพี่น้องเลย
ว่าคนสูญสายตาบ่ดีใช่ไหม
โอ้
แม่เอาอยู่
โอ้ห่างนี่แห้งใหญ่ห่างนี่นะ
เอานี่หมด
โอ้ใหญ่ขึ้นไปนี่
เด้อมันครบเชื่อนะ มันครบเชื่อ นี่เอาหมดแดง
รุ่นห้องที่สองพี่น้อง
อันที่สองสิมีไข่อยู่บ่เนาะ
มันสิมะอยู่บ่ มันสิมะสิตึงอยู่บ่
บ่คำสูนเช่นเมนูใดเนาะมื้อนี้เนาะ ไข่มดเท่านี้เนาะ ก้อยไข่มดบ่
โอ้ได้ประคอยเก่งที่ประคอพูดแล้ว
อืม
เบิ่งก่อน
อันนี้อยู่กกยางจุด
อ๋อตัว สุดไม้เลยตัวนี้
อืมมดก็ครบอันนี้ทุกคนเอ้ย เฮ้ย ขี้งอเด้
อ๋อ
ขี้งอแบบว่ามันสิเหียคือมื้อตะกี้น่ะ แต่มันก็บ่เหียหลายปานใด มันพอได้อยู่ มันอยู่ทางพี่ก่อน โอ้หางใหญ่กว่าเมื่อกี้เลยทุกคนเลยตัวนี้นะ อืมบ่าวคำซูนป้า เฮ้ยมีแต่ไข่แต่จงอดทนแน่นนึงเด้อ <laughs> อันนี้เป็นไพ่ให้กำลังใจ <laughs> โอ้ไข่มัน อืมเฮ้ยไตหัวหมดแล้ว โอ้ขี้งอได้เฮ้ยทางขึ้นรถทางขึ้นไวๆเฮ้ยเราเอาใจความไวนะทุกคน เพราะว่ามดมันกัดแล้วมันสิบ่ไหว อืมยังบ่เบิดเลยฮะ เจ็บก็อดเอาเด้อ อื้อ โอ้ ตัวนี้มันโมเมนต์ไข่แม่เป้งแบบไข่พอดีเลยเดี๋ยวขึ้นไป
พอแล้วล่ะ
อ้า อย่างอีกหางนึง ต่อเลยบ่
พอพอพอ
หรือหอมไหม
ลงดู ลงดู
<laughs> เบิ่ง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 
ไหนบ่ มาอยู่บ่
อ้า เฮ้ยมันคว่ำ <laughs> มีแต่แม่เป้งตัวนี้นะ
ฮะ
แม่เป้งได้มีแต่ไข่มันนะ อืม
เออไข่นั่น
เหมาะกับออมเซบอนแบบนี้นะ
เป็นแม่เป็งมาละ
อืม มันใส่กระสอบแล้วแล้วหางที่สอง <laughs> เออ บอกอย่าไปทางนั้นลูก อย่าไปทางนั้น แทนกับลูกเอาไปท่ายี่รถไป หลังจากที่เจ้าเฮาแย่ไข่หมด แล้วเฮาก็เห็นมักหวายเนาะทุกคน ที่เก็บมักหวายก็ เห็นมักไหมอีกแล้ว ชุกบ่เนาะ อืมมักหวายเฮิม ตอนยังน้อยนะทุกคนเคยได้กินตำมักหวายใส่มดแดงแซ่บเลย สิเอาลองเมื่อตำกินคือตอนสมัยยังน้อยเบิ่งมันสิแซ่บนะทุกคน ตำใส่มดแดง นะทุกคนสิเมื่อเราได้บัดนี้ทุกคนเนาะ นางโบนัสเพิ่นก็แอวอยากกินน้ำแล้วเพิ่นเนาะ
มาดูพอแล้วบอกพอดี พอได้แกงทุกคนเลยพอได้แกงชื่อปลา มือนี่หาในแกงเชิญ
อืม อืม
โอ้เอาได้ฉันได้ก็ได้
อืมเมื่อกิ้วแม้มันออกกับหูแล้วบ่ได้หลายฉันเลย
อืม มาดู
โอ้ไตขึ้นละพอพอพอ หลังจากที่เราไปแย่ไข่มดมาแล้วเนาะทุกคนเราก็จะมาแกงใส่ปลาดุกน้อย ใส่กับผักคะ อืมก่อนอื่นเบิดเราก็ เตรียม ค้างหม้อก่อนเอาน้ำใส่หม้อก่อนนะทุกคน นี่คือผักคะของเราเนาะที่สิแกงใส่ปลาแล้วก็ไข่มดแดงมันนี้เนาะ อืม ผักขะงามๆอ่อนๆเลยทุกคน ขะปรุงไหม แกงไส้ป่า ไข่มดแดงนี่นัวเข้ากันคักปัญญังทุกคน อืม เราก็สิใส่เห็ดนางฟ้าอีกเนาะสองยุ่ม อืม เห็ดนางฟ้าสองยุ่ม แล้วเราก็สิค้างหม้อให้มันฟดก่อนเนาะทุกคน แล้วเราก็สิมาคั่วปลาบัดนี้ นี่คือปลาของเราเนาะ ปลาดุกน้อย เพิ่นเอามาแต่ดงพุ่นนะทุกคนเอ้ย บ่าวคำสูนเพิ่นเอามาแต่ดง สอง สี่ หก แปด สิบโตพอดี บัดนี้เราก็ นี่คือปลาที่เราคั่วแล้วแล้วเนาะ เอาขี้ออกแล้วแล้ว เราก็สิมาล้างบัดนี้ เราสิใส่เกลือ เพื่อล้างเอาเมือกมันออกให้หมดเลย ล้างให้สะอาด นี่เนาะ เราก็สิคั้นให้เมือกมันออก เมือกมันออกไปแล้วเราก็เอาน้ำใส่ ล้าง ให้สะอาด ให้น้ำใสเลย กดแล้ว
กดแล้ว
เออ ตอนนี้เนาะ ที่เอาปลาไปใส่หม้อก่อน หม้อฟดเลย ถ่ายเอาหม้อ นะ ให้หม้อฟดก่อนจังเอาปลาลง นี่ ไป นี่เราสิมากิ้วมดแดง ครบมดแดงครบทุกคนนะ เพื่อสิได้กินมันเป็นเรื่องง่าย เราก็สิมากิ้วเอาแม้มันออกเนาะ การกิ้วไข่ กิ้วมดแดง หรือว่าไผสิใช้วิธีอีกวิธีนึงก็ได้
ใจ
ใส่ใส่แป้ง
โอ้
แต่ว่าแม่เปงมันเฮาก็ได้กิ้วคือเก่า มันก็เลยใช้วิธีกิ้วเอา แม่เปงมันหลาย มันเป็นแม่ เปงหลายแล้วเนาะ
เอา
อืมเฮากิ้วเนาะ กิ้วแล้วก็ นี่แม่มดมันจะสิติดอยู่ในนี้
มึงแน่
กิ้วออกกิ้วออก
แม่เสือสาว
นี่เนาะ ได้ อืม มันก็สิกิ้วนี่เฮาก็ฮูดออกไปรอบสุดท้าย ทางที่ดี ไปกิ้วอยู่อั่นบ่อนแย่ก็ดีเลยทุกคน เพราะว่ามัน มันจะได้อั่น ไปขึ้นต้นไม้คือเก่า ถ้าเราบ่เอาแม้มัน ให้มันขึ้นต้นไม้มันก็ไปก่อหางอีก
ใช่ อันนี้ว่าดิ
แล้วก็มันเป็นเนื้อที่กว้างเราก็ปบได้ไว อันนี้มันหอมโพดมันครบ
แล้วถือมายังไง
ใส่กระสอบมา ดีแต่เราใส่กระสอบนะทุกคนพอแล้วบัดนี้เรากินมันเย็นน้ำออก เพราะว่าเราให้มันป่นน้อยนึงเราแกงใส่ปลาเลย ให้ให้แม่มันป่นน้อยนึงให้มันซุ่ม
พอครับ
ปิดก็ นะทุกคนหลังจากที่เรา กิ้วแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ได้หลายเติบอยู่เลยทุกคนสองหาง เพราะว่าสาวโบนัสเพิ่นให้ก็เลยมาไว บัดนี้เราก็สิมาล้างอีกรอบนึง ให้มันสะอาด ล้างเนาะ เพื่อบ่ให้ที่ดินเกาะ มันคือเออ ตำแจ่ว เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดนางฟ้า ไข่มดเราสิใส่ตอนนี้เลยก็ได้ทุกคน ใส่สนองสิใส่บ่เบิด สิใส่แม้มันนำเพื่อให้มันออกส้มๆหน่อยนึง กับนึง สองกำพอ โอ้กินปลาแดกมันเตะหูดังเลยทุกคนแบบ โอ้น้ำลายแตกอยากกินหมวงๆทันขึ้นมาทันทีเลยนี่ ใส่ประมาณนี้เนาะนี่ก็จักว่าหลายโพดแล้วเอาอีกก่อน แกงหน่อไม้เราจะใส่หลายๆแกงปลาเราใส่บ่หลาย อืมใส่ลงไปเลย รู้สึกว่าตอนปลามันสิสุกแล้วทุกคน ปลามันเปื่อยแล้วเนาะ ปลาดุกเราก็ต้องแกงให้มัน เปื่อยๆแน่จักหน่อย จะเป็นตะกิน วันนี้เราก็สิฮอดขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็คือการ เอาผักคะลงไป ผักคะเราไว้ใส่ตำหลัก นี่เอาลงไปเลยกับใหญ่ ต้นฮอตขั้นตอนสำคัญนะเนาะ
เออ
ขาดไปได้เลย
เออลูกน้ำปก
<laughs> ก็คือ
เจอแนวพักเลยนี่
ขั้นตอนการกิน มีสองเมนู คั่ว แม่เป้ง นี่ก็คือแกงไข่มดแดงของเรา เพิ่นกินไปแล้วยกนึงเนาะบัดนี้
เป็นแต่แซ่บเลย
บ่าวคำสูนเพิ่นมาแต่ขายเลข
อ่ะสบายดีทุกคน
อืม เพิ่นหิวข้าวแห้งนะทุกคน
อืม อ่ะสิบมึงดูลงมือกันตัวนี้ให้มักนี่
อืมลงมือเบิ่งตัวนี้ก่อนบ่าวคำสูนเนาะ
อืมอืม
กินได้เลย
เอามามา หักเอา อืม แกงจะมาปลาคะบน
ผักขะ
เดี๋ยวซิมมึงฝีมือชโนก่อน อืม หักเลยหายมาเท่าอ่ะ
อืม หากินเองตามธรรมชาติ
อืม
ถ้าซื้อก็หลายเติบอยู่ได้นี่เนาะ
อืม
พอได้เช้าสามสิบ
ใหญ่ก้น
อืม
จะได้พี่เลย
ช้อนเอาไข่มันเลย เต็มเต็มบ้วงเลย
บุกินบ่
อยากได้นี้
หืม
นี่
แม่แม่อยากได้นี้
สดน้ำพร้อม
<laughs> จิเล
<laughs> โอ้โดยโดยเดี๋ยวแม่ซื้อให้
ย จะได้อยู่ในโทรศัพท์มันก็ไม่ได้แล้ว
อืม
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้
แซ่บแซ่บ
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
อืม ยำไข่มันตุ๊บตับตุ๊บตับ
เออตัวเริ่มมึงดู อันนี้ หมูผมรู้สึกคน อยู่ในขนมอยู่โทรศัพท์บูดแล้วแบบนี้เหรอ
ใหญ่
โอ้
นี่
อยู่ในตัวนี้อีก
อืม
<laughs> เป็นตาช่าง อิ่มนะบอกกินข้าวนะ กินนุกกับพัง
อืม
อ่า
<laughs> เป็นเมนูกินลิ้นก็ได้เนาะ
อืมของแกม
<laughs> บอกว่าพ่อแม่พากินหมด
กินฮอตมดบ่
แม่ อยากได้อันนี้ แล้วก็ แม่ให้ อืม
อืมได้ละ อืมเลยดูแม่จะเฮ็ดให้กินเด้อ
แม่ซื้อแม่ซื้ออันนี้มาจะหมดเด้อ
อืม
โอ้
เดี๋ยวก่อนแม่จะให้เด้อ
อืม
บ่มีเงินแล้วหลายกระดอ เงินมาชิเลย
เงินมากก็ซื้อเอาแหละ
<laughs> ง่ายนิดเดียวผมบอก
อืม
อืม
ขี้ดื้อขี้ดื้อ ดู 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 อ่า คือแฮมแท้ บ่ คือแฮมเลย
ฮะ
บ่สบายบ่
ตัวอุ่นบ่ได้แฮม
บ่
เจะล้างมือบ่
อืม
อ่า <laughs> บ่จังอันดูสบายบ่สบาย
อ้าวทุกคน ตอนนี้ก็ค่อยก็อิ่มละยังแต่แซวโน่
นี่กำลังกินผักขะอยู่
อืม
โอ้
มักผักคะเลย
อุ้ยอุ้ย
อืม
ผู้เลยมักเลยคือว่าเหม็นแต่ค่อยแต่เก่าว่ามันเหม็นทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เริ่มมักผักคะแล้ว กินแบบอาหารแบบบ้านๆ
วันนี้วะ
อืม
<laughs> กระเทียมลูกกินบ่ไหล
อืม
ขี้มัน
อืมบ่แม่นลูก
เอา
ผลมา
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะทุกคนมาวันนี้ก็ ขอบใจพี่น้องป้องปายเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็
ใจเด้อ
รับชมเป็นกำลังใจ
ใจลูก
เออบาคำสูนอืม
อืม
เอาอย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน
เต้นด้วยลูกเต้นนะคะ
อืม